ถ่ายกัน อ๋อดีใจใช่ลูก
ไหนชิต้าดีใจหรือยัง
ปู่ซื้ออะไรมาฝาก อ่ะขอบคุณปู่ยางลูก
อ่ะขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณปู่แล้วดีใจบอกลูกดีใจสิ
อ่ะใจใจใจชิต้าใจใจไหม ไหนชีต้าใจใจยังไง
อ๋อจะให้ปู่มา ให้ปู่มาเล่นด้วย
ได้ได้
นั่งนั่งโอ้หนูพูดได้แล้ว ปู่มานั่งใกล้ๆจ้า
โอ้ไป
อะไรน่ะลูกหืม โอ้จ้า จ้า
อ่า อ่า อ่า
โอ้ชี้ชี้หลานบอกให้ชี้ อะไรลูก
บอกบอก
โอ้บอกบอกหมาเหรอ ไหนอ๋อบอกบอก บอกบอก
อะไรครับ
ปู่ไม่รู้ บอกบอกเออ เออบอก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 ชี้บอกบอก
บอกก่อนอ๋อ
จ้า บอกบอก เออ เอา อืม